เอเชีย พลัส จับมือ FWD ประกันชีวิต ประกาศความร่วมมือทางธุรกิจ ยกระดับบริการด้านการลงทุนและคุ้มครองชีวิต จบครบในที่เดียว โดยในการแถลงข่าวครั้งนี้ มีดร.ก้องเกียรติ โอภาสวงการ ประธานกรรมการบริหารบริษัทเอเชีย พลัส กรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัดมหาชน และบริษัทหลักทรัพย์เอเชีย พลัส จำกัด และนายเดวิด โคลูนิส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท FWD ประกันชีวิต จำกัดมหาชน โดยเปิดเผยว่าเราดำเนินธุรกิจโดยมุ่งเน้นที่จะทำให้ประกันชีวิตเป็นเรื่องง่าย ผ่านการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เข้าใจง่าย รองรับด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อที่จะทำให้คนไทยทุกคนสามารถเข้าถึงความคุ้มครองของประกันชีวิตได้มากขึ้น
We do see this still as pretty much an untapped part of the market, where we do believe that investment advice combined with insurance protection and return on investments is still something that can be further explored and optimized. And with our product propositions, we do believe that we make a perfect match with Asia Plus, and Asia Plus feels the same. Otherwise, we would not stand here today. Like I did say before, very bullish about this, and we do believe that this is, for us and for Asia Plus, a fantastic opportunity to service the customers of Asia Plus in maybe even a better way than it was done before. Fantastic, and very proud of this cooperation.
ที่ตะกี้นะคะคุณอาจารย์ได้บอกไปก็คือว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าเรามองเห็นอยู่เลยว่าในตลาดเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งอยู่นะคะที่ลูกค้าเนี่ยยังไม่ได้รับการดูแลค่ะเราก็เลยเข้าไปนะคะร่วมมือกันกับ Asia Plus ค่ะซึ่งณวันนี้นะคะต้องยอมรับก่อนว่าเรายังเพิ่งเริ่มต้นเนาะถ้าถามว่าต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยต้องบอกเลยว่าทางข้างหน้าเนี่ยมันต้องเติบโตการร่วมมือกันครั้งนี้ค่ะเรามั่นใจค่ะว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะและแน่นอนค่ะจะเป็นอนาคตที่สดใสสำหรับทั้งสองบริษัทค่ะ